เคกดอัดไว้ละเฮ้
3 2 1เตรียมปืน
ซอมบี้อยู่ข้างหลังระวัง
ปืนชิบหาย
ถ้าเป็นไม่ได้เล็งหัวนะซอมบี้จะตายง่าย โอ้ my god เคเชื่อเราไหมคุณชูบอกให้เอากระสุนมา600นัด ถ้าไม่ถนัดมุมมอง first person อ่ะกดตัว H ได้นะ แล้วแบบกดที่ขวา ตัวโอ้อยู่ไหนวะ
เอาจริงยิงรัว เฮ้ยกูไม่ยิงหัวแล้วนะ
ช่วยละสวยคุณดีม
ซอมบี้มันอึดกว่าปกติตรงเนี้ย
เชี่ยอุ้ยดีนะ
โอ้โห
ทานยาพอดี เฮ้ยคุณชูไปช่วยแล้วคุณชู
เต็มเลย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด reload สิลูก โอเค หมดคุณชู นมมาช่วยแล้วนม เอ้ยตัวอ้วกอะซอมบี้อ้วกอะระวัง เสียงปืนโคตรดังเลย
หนึ่งนะนมหน่อย
โอเคตัวอ้วกตาย
อมนมหน่อยใครสักคนนมหน้าแดงแล้วอ๋อ
นมยา
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
ตายแล้ว
เกิดได้ไหมหรือไม่ได้
เกิดกด respawn อ่ะมันจะเกิดแถวเมือง นมก็รีบมาตรงจุดที่นมตายอ่ะ โอ้ยเชี่ยอ้วก
บอสมาบอสมา
โอ้โอ้โอ้เหลือ10โอ้โอ้เกือบตายโอ้ โอ้สุดยอดรอดได้ไงวะ
บอส
เฮ้ยทำไมถึกจังอ่ะมอนถึกมากเลย โอ้โอ้โอ้เลือดไหลอีกแล้ว
เป่านมอยู่ไหนวะ นมตายที่ใด เฮียไม่มีของสู้ใครเลยโอ้ยซอมบี้ตามเป็นแถวเลย
อ้อมจากพันทิศพันทิศ
ช่วยนมด้วยเฮียไม่มีของซอมบี้ตามเป็นขบวนเลย
ที่ลมสวยคุณชู
แล้ว แล้ว
คุณชูเดินออกมาได้ไหมยิงตัวไฟให้
อ้าวเราจะตุย
เฮ้ยซอมบี้ประมาณตอน
อ๋ออ๋อเหี้ยโดนเค ที่ยาหมด
มันจะเซ็ตหย่อนมอะมันจะเซ็ตหย่อนมวิ่ง
ความเร็วสูงเลยเฮ้ยซื้อผิด
วิ่งหนีเราวิ่ง
เราเกิดไกลมากเลยอะกำลังวิ่งกลับไป
อันนี้ได้ไหมวะ โอเค โหคุณชูสวยจัด
บอสตาย บอสติดตัวเหรอ
เฮ้ย
คุณน้อมรอบ
มันถึงมากอะ
โอ้กูอีกเก๋ทำไมต้องเป็นกูวะ
นมก็โชคไม่ดีเลย
บอสอาจจะชอบนมก็ได้
คุณตรงคุณรอดคุณตรงปลอดภัยไหมให้คุณนีมว้าไปไอ้ว้ามา
โหกระสุนหมด โอเค
เราโคตรจะปลอดภัยเลยเว้ยนอก
เคนี่ speed เลยทับช็อปซื้อกระสุนรัวๆ เร็วเร็วเร็วลูกเร็ว
ยังของไม่หายใช่ไหม
มาแล้ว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 ซื้อกระสุนมาแล้วกลับมาแล้วเอ้าแล้วจะปูมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ของนม
ถ้าก้อนหินมาเตรียมหลบนะ
โอเคอ๋ออ๋ออ๋อโอเคไม่โดน
หมอ คุณไม่ต้องกระโดดก็ได้แค่กดนอน
โอเควิ่งอ่ะ สวยวัยรุ่น
นอนกดอะไร
หมดยัง หมดแล้ว
ยี่
หมดแล้วแต่นม
เฮ้ยได้อะไรได้อะไรได้อะไร
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยซีโฟซีโฟเป็นอะไรไอ้เอ้ยไอ้ที่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ใครเห็นของนมบ้าง
200
ถ้านมไม่ได้เก็บแสดงว่าของมันน่าจะแบบหายไปแล้วนม
ตรงนี้แถวนี้แถวนี้ตรงนี้
ไม่นมเพิ่งตายแล้วก็เกิดมาใหม่ไง
ตรงนี้
เอา
ตรงนี้กระโดดอยู่
โหกระสุนเคซื้อกระสุนเกลือนเลยนี่
คุณลองตรงนี้
เราเหลือกระสุน200นัด
เคยิงจนแบบเคเล่นจนแบบกระสุนเคแบบหมดไปเยอะเลย
เดี๋ยว คุณนมดรอปของอันนั้นไปเดี๋ยวต้องอันนั้นเอาไปเก็บในตู้เซฟ
ลาได้ไงวะ
อันไหนอะ
โคตรโชคดีเลย